กับนายอำเภอมาเป็นผู้ว่ามาจากที่อื่นอย่างนี้ก็ มันคนละอย่างกันอ่ะมันคนละอย่างท่านนายอำเภอท่านผู้ว่ามาจากจังหวัดอื่นแต่งตั้งมาแล้ว ท่านมีจวนอยู่มีบ้านพักอยู่ ผมถามหน่อยเจ้าคณะจังหวัดย้ายมาจากที่อื่นอำเภออื่นมาอยู่กาฬสินธุ์อยู่วัดไหน มาจำอยู่วัดไหน แม่ออกทายกอุบาติกาวัดนั้นจะยอมรับไหม จะสร้างความเจริญกว่ากว่าจะสร้างความเจริญใช้เวลาเท่าไหร่ คิดได้อย่างไร คิดได้อย่างไรเอามาอย่างถ้าไม่มีอัน อะไรมาแทรกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมี เบื้องหน้าเบื้องหลังถึงได้แต่งตั้งมาอย่างนี้ พูดง่ายๆยัดเข้ามาได้อย่างนี้ เจ็บใจ เสียใจ ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะครับประชาชนกาฬสินธุ์หมดทั้งเมืองเท่าที่ฟังฟังเดี๋ยวนี้ผมห้าม ห้ามประชาชนไว้ห้ามศิษยานุศิษย์ไว้ ไม่ต้องทำอะไรฟังเงียบๆมาให้กำลังใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถ้าผมจะพาไป ที่สำนักพุทธไปคัดค้าน จะเอาเหรอจะเอาสักกี่ร้อยครับ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเอาคนกี่ร้อยกี่พันผมจะบอกให้มาพาไปเลยไปคัดค้านเนี่ยลงหนังสือเลยขอคำชี้แจงว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมผิดอะไร จะเอาคนสักกี่ร้อยกี่พันเอากี่รถบัสผมจะ
ให้เราได้รู้หน่อยว่าข้อข้อที่ผิดผิดเนี่ยมันคืออะไร ถึงจะมาอย่างนี้อย่างข้าราชการเขาก็ยังมีวินัยเนาะเขาก็ยังว่าก่อนที่จะ ก่อนที่จะว่าชี้ผิดถูกเขาก็ต้องถามก่อนก็ต้องมีข้อโต้แย้งก็ต้องมีข้อซักถามก่อนอันนี้อยู่ๆทำแบบนี้มันบั่นทอนจิตใจของ ญาติโยมเมื่อวานญาติโยมร้องไห้กันเป็นแถวเลย ที่มาวัดนี่ คือพวกเราก็ไม่รู้เรื่องแกถามกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยายนี่นอนไม่ได้ไม่หลับเลย แล้วทุกคนก็โทรถามก็ถามยายยายก็ก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้เพราะว่ายายมาประจำทุกคนก็คิดว่ายายรู้เรื่อง คำสั่งแบบนี้ไม่ยุติธรรม แบบทำร้าย ทำร้ายท่านแน่นอนเป็นเพราะอะไรแจ้งให้พวกเราได้ทราบหน่อยให้ญาติโยมได้รู้หน่อยว่า เพราะอะไร ขอให้รู้ข้อคำเดียวว่าท่านผิดเรื่องอะไร ใช่ไหมถึงจะเอาขนาดนี้ อันนี้มันเหมือนฟ้าผ่าลงมาเลย
ทางปกครองเนี่ย โดนคำสั่งขนาดนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันมันมันรุนแรงขนาด
ก็ถือว่าเป็นการไล่ออกครับ
อืม
ถือว่าถือว่าไล่ออก
อืม
โดยที่ไม่รู้สาเหตุเลย
อืม
ครับ
อืม
คิดว่ามันต้องมีครับมันต้องมีครับมีกระบวนการด้วยผมว่า
อืม
ครับมันถึงเป็นไปได้ขนาดนี้
อืม
ครับถ้าสมมุติว่ามีการบอกกล่าวเล่าแจ้งหรือว่าสอบสวนสาเหตุว่าคุณเป็นอย่างนั้นท่านเป็นอย่างนี้
อืม
ครับก็พอจะรับได้นะครับลูกศิษย์ลูกหา แต่นี้ไม่รู้เรื่องเลยสั่งมา โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ก็ยังไม่รู้ปฏิปทาของท่านนะครับถ้าสมมุติว่า ท่านมาแล้วปฏิปทาเป็นที่เลื่อมใสของพวกพวกเราเราก็เคารพกราบไหว้
อืม
ครับถ้าปฏิปทาไม่น่าเลื่อมใสครับเราก็ ไม่เคารพนะครับเราก็อาจจะคว่ำคว่ำบาตรก็ได้ครับ
อืม
อยากจะให้ ญาติโยมสานุศิษย์ครับในที่เคารพในหลวงพ่อนี้ครับมาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็หาข้อยุติให้ได้ครับ
อืม